สวัสดีครับ สวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการตกปลาแบบพื้นบ้านนะครับ ที่ในบ่อครับ ตอนนี้น้ำกำลังน้ำใกล้จะท่วมนะครับ ครับมาดูกันเลยครับ มาดูกันเลยได้เลยครับได้เลยครับหนึ่งตัวแล้วครับ เป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิล ปลานิลได้ล่วงปลานิลแปลงเพศใช่ไหมล่วง
ปลามินเพลง
เออเป็นเป็นปลานิลปลานิลแปลงเพศนะครับ เป็นปลานิลแปลงเพศ ครับตอนนี้ก็ประมาณ หกแปดตัวแปดตัวกิโลได้นะขนาดนี้ใช่ไหม ประมาณแปดตัวกิโลนะเอาได้ดูดูดูกันไปเรื่อยนะครับดูกันไปเรื่อยๆ
เอาไม่แล้วไม่แล้วไม่ไม่ทีก่อนเอา
ไม่ไม่เป็นไรตกไปเลยตกไปเลย
เอา
ไม่เป็นไรยกไปเลย
ตายตายนี่นี่นี่
โอ้นี่ของของพี่เขาได้เลยนะครับได้ได้ตัวโตด้วยนะครับของพี่
ตัว ตัวโตเลย
ได้ตัวโตเลยครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้
ครับดูครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ก็รอบๆบ่อนะครับ เพราะว่าก็ตกกันได้เรื่อยๆแหละครับ บริเวณบ่อนะครับมีต้นมะพร้าวอะไรหลายๆอย่างนะครับปลูก เป็น เป็นสวนผสมผสานนะครับมีหลายๆอย่างนะครับ ก็เป็นข้างหน้าก็เป็นคอกเป็ดคอกไก่นะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปด้วยนะครับ เนี่ยก็ทำอาชีพแบบบ้านๆนะครับ คนบ้านทุ่งนะครับ
บอกไหนมั่งในคนนี้ คนนี้คนใส่เสื้อสีนิ่มกลางหมวกนี้เป็นเจ้าของบ่อเลย
ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัว
อ๋อครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ตัวเทิงอีกแล้วเล่า
อืมได้มาครับตัวเล็กก็ไม่เอาก็ปล่อยกลับได้เลย
บอกไปมั่งอาจารย์ขอไม้ขอไม้อยู่คนเดียว เฮ้ย ทีผมเร็ว
เออ
จ้า
คนนี้คนนี้จ๋าไหมคนนี้ คนนี้อยู่หล่อนะครับยังเป็นวัยรุ่นนะครับยังโสดอยู่นะครับ เนี่ยก็ตกมืออาชีพนะครับคันเบ็ดขวาดังนะครับคันเบ็ดขวาดัง ไอ้คนนั้นกับพี่อ้วนของเรานะครับเป็นทีมงานของเราเองครับพี่อ้วนครับพี่อ้วนหันมาหน่อยพี่อ้วน พี่อ้วนหันมาหน้าเออใช่ใช่ใช่ครับในทีมงานครับทีมงาน อยู่ด้วยกันนะครับไปเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ ครับเราเอาครับมาดูกันต่อนะครับ ได้ปลามาแล้วครับจากเมื่อเดี๋ยวนะครับเอามาทำการทอดนะครับมีมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
นำปลาครับผงชูรส
อ๋อใส่ใส่ใส่น้ำปลากับผงชูรสนะครับทอดกรอบนะครับเอานะครับเอาดูวิธีทอดเลยนะครับ
ถามว่าอะไร ถอดกรอบถอดกรอบ
เอาทำอะไรเอาขี้อะไรออกหมดนะครับ เขาเขาเรียกทอดอะไรนะครับเขาเรียกทอดอะไรนะครับ
ทอดกรอบน้ำปลา
ทอดกรอบน้ำปลานะครับเอาเอาข้างในออกหมดนะครับ ครับ ใส่ใส่น้ำมันก็ให้น้ำมันเดือดนะครับแล้วก็ใส่ไปเลย ครับใส่กระทะให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับแล้วก็ปลาไปใส่เลยนะครับ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับทอดไปเรื่อยๆ ใช้น้ำมันพืชใช้น้ำพืชหยกนะครับใช้น้ำพืชน้ำมันพืชขวดนะครับ
มันน้อยมันใช่น้ำมันมาก
ครับตอนนี้กำลังทอดอยู่นะครับกำลังทอดอยู่ กุ๊กชาวเลนะครับกุ๊กชาวเล กุ๊กเป็นคนชายทะเลนะครับเขาก็ออกเรือหาปลาอยู่เขาเข้าใจในทางด้านนี้นะครับทำรสชาติอาหาร ปลาทอดปลาอะไรของมีสูตรนะครับ ครับตอนนี้กำลังทอดอยู่นะครับกำลังทอดอยู่ ผมไม่รอดนะ ครับนี่ก็ควรเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะออกมาเป็นแผ่นนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแดงแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เต็มสุราเลย เนี่ยโจ๊กหมู มาเลย โจ๊ก นี่โจ๊กไป
นี่เรา
เอามา
ครับเสร็จแล้วตักใส่กรองก่อนนะครับให้น้ำมันให้น้ำมันเด็ดออกจากปลาก่อนนะครับตัวปลาก่อนนะครับ แล้วก็ <coughs> ต่อไปนะครับ ทำกับข้าวแบบบ้านๆนะครับ เรามาใส่กรองให้น้ำมันให้น้ำมันเด็ดก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็ทอดใหม่นะครับทอดใหม่ไป ครับเป็นน้ำวัดไก่ทอดใหม่นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวกิน
เอาครับลองลองลองชิมดูนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับลองชิม
กรอบอร่อยอ่ะ
อ๋อครับครับครับกรอบอร่อยนะครับ
ลองดูลองดู
โอ้ยกินน่าอร่อยนะครับ
อืม
ครับคนคน
อร่อยอร่อยอร่อย
คนคนคนทอดครับลองลองชิมดูนะครับคนทอดครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ ครับเสร็จแล้วครับน้ำมันหลุดหมดแล้วครับใส่แบบ
กรอบอร่อย
รสชาติยังเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับกรอบ
กรอบอร่อยนะครับ
หวาน
ครับ ผมขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวน สมมุ่ง Channel ครับสวัสดีครับ